นักเรียนคะ เทคนิคการจำค่าความจริงของเด็กหลังห้องนะคะ เขาจะจำนิดเดียวนะคะ และ จริง และจริงจึงจริง เท็จหรือเท็จจึงเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จ เท็จ ก็ต่อเมื่อเหมือนจริงก็ต่อเมื่อเหมือนจริง ถ้าอย่างนี้จริงปรากฏแสดงว่าที่เหลือเป็นอะไรฮะเป็นเท็จ ถ้าอย่างนี้เท็จปรากฏแสดงว่าที่เหลือเป็นจริงนะคะ ถ้าตัวนี้เป็นเท็จแสดงว่าที่เหลือเป็นจริง อันนี้ปรากฏ ค่าความจริงจริงแสดงว่าที่เหลือเป็นเท็จนะเขาจะ จำภาพว่างๆเอาไว้อย่างนี้แหละนะทีนี้เราดูการนำไปใช้นะคะ มาดู ข้อ2กันนะคะ ข้อ1ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะทีนี้เรามาดู ในกรณีที่เป็น โจทย์แบบนี้นะคะเข้ามาทั้งกลุ่มเลยนะเรียนนะมีค่าความจริงเป็นอะไรฮะเป็นเท็จนะทั้งหมดนี้เป็นเท็จนะแล้วถามว่าค่าความจริงที่ได้ตรงเนี้ยมันจริงหรือมันเท็จ ก่อนอื่นเรามาดูว่า P แล้ว R นี่เป็นเท็จ มันเท็จกรณีไหนไอ้เชื่อมถ้าแล้วนะ เมื่อหน้าเท็จ หน้าจริงหลังอะไรฮะหลังเท็จ เพราะเราได้ค่าความจริงแล้ว P เป็นจริง R นี่เป็นอะไรฮะเป็นเท็จ แต่ Q เป็นอะไรไม่ทราบนะ ตัวนี้จะเป็นอะไรออกมาเราก็ไม่แน่นะอาจจริงก็ได้เท็จก็ได้แต่ถ้าตัวเชื่อมหลักของเรา มีอะไรปรากฏอยู่มีเท็จ มีเท็จมีเท็จมีเท็จที่เหลือเป็นอะไรทันทีคะเป็นเท็จดังนั้นค่าความจริงของประพจน์นี้เป็นเท็จนั่นเองนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ ทั้งกลุ่มนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จ จริงแล้วเท็จเป็นเท็จ นั่นแปลว่า ทั้งกลุ่มนี้เป็นอะไรฮะเป็นจริง ทั้งกลุ่มนี้เป็นเท็จ ดูตัวหน้า เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหลักคือและจริงจึงจริง มันได้จริงก็เพราะว่า P ก็จริง Q ก็จริงดังนั้นเราได้ค่าความจริงของ P เป็นจริง Q เป็นอะไรนะเป็นจริงนะต่อไปทีนี้เรามาดู กลุ่มหลังมั่ง not R หรือ S นี่เป็นอะไรฮะเป็นเท็จ หรือเป็นเท็จ หน้าเท็จ หลังเท็จ เท็จหรือเท็จออกมาเท็จเพราะฉะนั้น not R ตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็นเท็จ นั่นแสดงว่า R ของเราเป็นจริงR เป็นจริงนะฮะ S ก็เป็นอะไรเป็นเท็จนะตัวนี้เราได้ค่าความจริงนะ ทีนี้เราดูฝั่งซ้ายของเราก่อนนะ ไม่จริงเป็นเท็จ เท็จ และจริง ตัวนี้กลุ่มนี้ออกมาเป็นเท็จทันทีนะฮะเพราะว่ามีเท็จปนอยู่ไอ้และตัวเนี้ยนะ และเนี่ยถ้ามีเท็จปนอยู่มันเท็จหมดเลยนะทีนี้ฝั่งนี้และ มีเท็จปนอยู่นะก็เป็นเท็จนะ ทีนี้ก็ต่อเมื่อ ไปดูซิถ้าเหมือนจริง จริงจริงจริงเท็จเท็จจริงฟัน เท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ค่าความจริงข้อนี้ก็เป็นจริงเพราะฉะนั้นค่าความจริงของข้อนี้คือจริงนั่นเองนะคะ มาดูข้อ4นะคะ ทีนี้เขาให้ค่าความจริง P นี่เป็นอะไรนะเป็นจริง Q นี่เป็นเท็จตรงไหนเป็น Q ลงเท็จนะคะ R นี่เป็นอะไร R เป็นจริง ใส่จริงเข้าไป S เป็นเท็จS เป็นเท็จ T เป็นS เป็นเท็จ T เป็นเท็จนะคะ ทำไงต่อนะคะ ทีนี้เราก็ดูในวงเล็บหน้าซะก่อนนะจะเห็นว่ามีกลุ่มนี้2กลุ่มหาค่าความจริงของ2กลุ่มนี้มาก่อน หรือถ้ามีจริง1ตัว ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นอะไรฮะเป็นจริงนะเป็นจริงนะคะ ตัวนี้ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จทันทีนะตัวนี้เป็นเท็จ และ มีเท็จ เพราะฉะนั้น ค่าความจริงฝั่งนี้ก็เป็นอะไรฮะเป็นเท็จนะทีนี้เรามาดูฝั่งขวามั่งเอาในวงเล็บนี้ก่อน เพราะว่าต้องตีในก่อนแล้วค่อย เดินออกวงนอกนะคะ ฮุกวงในให้เรียบร้อยนะ Q แล้ว R เท็จแล้วจริง ถ้าแล้วนี่มันมีจริงแล้วเท็จเป็นเท็จเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เป็นอะไรฮะเป็นจริงS เป็นเท็จแต่ไม่เท็จเป็นอะไรฮะเป็นจริง จริงแล้วจริง ออกมาจริง ทีนี้สองตัวนี้ ตัวเชื่อมหลักคืออะไรคะหรือ หรือเท็จจึงเท็จ เท็จหน้าเท็จหลังออกมาเท็จแต่นี่เท็จหน้าจริงหลังก็เลยต้องออกมาเป็นอะไรฮะเป็น จริงนั่นเองนะเป็นจริงเพราะฉะนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นอะไรทันทีเป็นจริงนะโอเค